มากันที่ละครที่เราจะได้รับชมกันผ่านทางหน้าจอช่อง สาม เป็นตอนแรกในคืนนี้แล้วนะครับสำหรับละครที่หลายคนรอคอยคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นผักมิใช่หงส์ตอนนี้ผู้กำกับและทีมนักแสดงอยู่กับเราตรงนี้แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสด
สวัสีดีครับ
ตอนกลางวันวันที่
ต้อนรับป้าแจ๋วน้องโบน้องพลนะครับน้องวิปครีมแล้วก็
ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สวัสดีค่ะ
สวยหล่อมาแบบในละครเลยวันนี้นะครับจริงๆละครเรื่องนี้เป็นละครที่หลายคนแบบรอคอยมากๆเลย
ยินดีต้อนรับทุก user เลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อแม่กับลูกนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
feedback ดีตั้งแต่เราปล่อย teaser ปล่อยภาพนิ่งกันมาเลยป้าแจ๋วรู้สึกยังไงบ้าง
ตั้งแต่ปีใหม่นี้ยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะคะ
ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราตั้งใจทำเรื่องนี้แล้วก็มันเป็นละครพีเรียดเรื่องแรกไทยแต่งด้วย
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เราอยากทำให้ละครเรื่องนี้คนดูดูแล้วสนุกมีความสุขอะ อืมนะฮะจากเคมีใหม่ๆไงคนก็อยากจะดู
นี่เคมีคู่นี้ก็คือแบบไม่ธรรมดา
จริง
ได้รับ feedback ที่ดีมากๆไหนๆก็เรียงรายกันมาขนาดนี้แล้วนะคะอ่ะแนะนำตัวเองแล้วก็ character ที่ได้รับกันเลย
คนจะไม่ค่อยมีเสียง อ่า
แม่กินข้าวอิ่มแล้วเข้าไปในห้องนะคะ
ให้ให้ให้น้องโบช่วยดีกว่าน้องโบช่วยคนหน่อย
ชื่อพลวัฒน์นะคะ ฉายค่ะชื่อจริงชื่อว่าคุณหลวงแต่ว่าเป็นโรงตำรวจอยู่ในกรมตำรวจ
นี่
ใช่ character เป็นยังไงคะคนกระซิบไหม
มีนมนะคะ
หล่อหุ่นดีมีเวลาให้สาวๆตลอด
สวัสดีค่ะ
อันนี้ในในละครหรือว่าเรื่องจริง
อ๋ออ๋อในละคร
ทานข้าวกลางวันยังคะ
คือเขาจะมีเวลาให้กับแม่บุญตาเสมอ
วันนี้แม่ทานข้าวมันไก่นะคะ
ก็จะไม่ค่อยอยู่ที่ทำงานสักเท่าไหร่ก็จะมาอยู่กับแม่บุญตาบ่อยๆ
คือถ้าอยากรู้ว่า character เป็นยังไงนะ
แม่เข้าไปในห้องแล
คือถ้าอยากรู้เป็นไงนะไปฟังเพ้ลงเธอที่ที่ที่พลร้อง
ว
อ่า
นั่นแหละบอก character ของของตัวละครตัวนั้นเลย
ซื้อข้าวมันไก่มาจากโรงพยาบาล
เรื่องนี้เพลงเธอก็จะปล่อยตอนห้าโมง
ว้าวมิวสิกวิดีโอ
ค่ะ มิวสิกวิดีโอ
มันมีมันเป็นร้านที่โรงพยาบาล
เออ จะได้ได้ยินเสียง
ที่อยู่ในโรงพยาบาลน่ะ
ก็ชอบความกระซิบกันแล้วก็เออช่วยกันเป็นล่ามนะวันนี้
นี่คือเสียงเต็มกำลังแล้วนะคะ
พยายามเต็มที่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมสิ
สวัสดีครับ
คุยกันได้นะคะ
แฝงเสน่ ห์
เออเออ
ขอบคุณที่เข้าใจเข้าใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แก้ว ค่ะรับบทเป็นบุญตาค่ะแล้วก็จีนิทราค่ะก็คือจะเป็นสาวที่สาวยุคปัจจุบันที่ย้อนอดีตมานะคะมาในยุครัชกาลที่สามจะเป็นแม่บุญตาค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือทุกคนเนี่ยจะย้อนกันมาเป็นพญานางหมื่นเนาะแต่เราย้อนมาเป็นนางคณิกาก็คือต้องมามีเหตุการณ์ที่ต้องขายตัวกันเกิดขึ้นค่ะ
สวัสดีทุก user เลยค่ะ
แต่ก็ตัวรอด
ใช่เอาตัวรอดได้เพราะว่าเป็นคน
อืมขอบคุณคุณใบหม่อนรักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมา
สุภาพคนหนึ่งน่ารักสดใสสวยเป็นตัวเอง
คือนักแสดงเหรอเนาะเป็นนักแสดงเหรอเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
หมายถึงในเรื่องนะในเรื่อง
อ่าอ่า
ขอบคุณคุณ
ในเรื่องเขาเป็น
ก็เป็นนักแสดง
ในเรื่องเขาเป็นนางเอกไงแล้วพอย้อนกลับไปก็ต้องใช้วิชาการแสดงต่างๆใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
เหมือนเล่นเป็นตัวเองเนาะก็อืมเอ่อหนูเล่นเนียนมากจนหนูเป็นตัว
รอด
โอ้ขอบคุณคุณป้อใบหม่อนนะคะ
เองแล้วกัน
ที่คู่นี้มากดีกว่า
ขอบคุณมากค่ะ ให้หัวใจส้มมา ขอบคุณค่ะ
ค่ะวิปครีมดิษกุลค่ะรับบทเป็นดอกแก้วค่ะดอกแก้วก็จะเป็นคู่หมายของคุณพี่ฉายแล้วก็จะเหมือนแบบว่าตามติดเขาแบบให้ตามตื้อเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับ
ขอบคุณที่เกาะจอเข้าใจขอบคุณที่กดแชร์ให้นะคะ
คุณหลวง
ใช่ครับก็ ผมก็อ๊อฟทัศกรครับรับบทเป็นหลวงวสุเทพครับเพื่อนกับหลวงทุกขราชในเรื่องก็เป็นเพื่อน
ครับ
โอ้ยขอบคุณคุณป้อใบหม่อนนะคะให้
เดียวกับ พ่อฉายก็เป็น เป็นพระนครบาลในเรื่องคอยแบบแก้ไขปัญหาต่างๆเลยในเรื่องมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายครับให้ทุกคนได้ติดตามกันครับ
ให้กุหลาบมาขอบคุณค่ะ
ฟังจาก character ก็พอจะคลำคำเนื้อเรื่องกันได้แล้ว ให้ป้าแจ๋วขมวดเนื้อเรื่องโดยสรุปให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าละครเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับป้าแจ๋ว
อ่ะ
มันเป็นเรื่องชุลมุนชุลเกของของการใช้ชีวิตของของที่วิชา
สวัสดีค่ะ <laughs>
ครับ
ที่ต้องมาอยู่ในในสภาพของคุณตา
อืม
แล้วก็ต้องหาทางเอาตัวรอดในสมัยนั้น
ฮะ
ด้วยวิชาการต่างๆที่ติดตัวมาจากปัจจุบันใช่ไหมในขณะเดียวกันมีผู้ชายมามาชอบอยู่ทั้งสองคน
อ่ะ
คือมีมีคุณฉายมาชอบอีกคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งคือเจ้าสัวทอง
ทานข้าวกลางวันกันหรือยังคะ
ทีนี้นางไม่ชอบเจ้าสัวทอง
<laughs>
แล้วก็ คุณฉายเนี่ยก็ชอบชอบคุณตาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็เลยต้องเริ่ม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 จับมือกัน เพื่อจะหนีเจ้าสัวทองในขณะเดียวกันมันจะมีคดีที่แบบว่า
อืม
มีการฆ่ากันในเรื่องนั้นสองคนเนี่ยจะต้องไปหาทาง
อื
สืบคดีให้ได้ว่า
ม
ใครคือฆาตกรตัวจริง
อ๋อดังนั้นไม่ใช่แค่พล็อตความรักแต่คนดูจะเหมือนแบบได้ลุ้นกันไปด้วย
สวัสดีค่ะคุณใบหม่อนรักพ่อแม่
ในส่วนของการคดีฆาตกรรมต่าง
ใช่แล้วก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับนางต่างๆ ในโรงคณิกาด้วยในแต่ละตอนมันก็จะมีเรื่องราวของคนนู้นคนนี้ว่าทำไมถึงต้องมาเป็นนางคณิกาใน
ๆอ่า
สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องน่าสนใจมาก
นะฮะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ และกระแสของทั้งคู่ต้องบอกว่ามันฮอตฮิตจริงๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะคุณป้อใบหม่อน รักพ่อแม่เหมือนกัน
โบ เสี่ยวขำทำไมต้องใช้เป็นโบ
<laughs> ขอบคุณที่เข้าใจเข้าใจให้นะคะ
คือ มีอะไรอยากพูดไหมอยากพูดไหม เอาโอเค คือเราสองคนนะคะเป็นเคมีที่ป้าแจ๋วเขาการันตีแล้วว่ามันมันมีเคมีอะไรใหม่ๆ
เดี๋ยวไปดูแม่กันนะคะแม่อยู่ในห้องนะคะ
หนูเองก็ยังไม่อยากเชื่อ
แม่ไปดูทีวีในห้อง
ว่ามันจะเป็นเคมีได้ไง เพราะว่าสุดท้ายเพราะเราสองคนแบบสนิทกันจนเพื่อนกันแล้วอะค่ะอยากก็เลยอยากจะเห็นว่าตอนที่ละคร on air ออกมาเนี่ยออกมาเป็นแบบไหน
คือพวกเนี้ยเขายังไม่เคยดูละคร
อยากรู้มาก
ครับ
มีคนเดียวที่ได้ดูกับกับป๊อปนี่แหละได้ดูมาแล้ว
นี่
อืม
สองตอน ซึ่งเป็นคนที่เวลาตัดต่อละครตัวเองเนี่ยเราจะเห็นอะไรมาซ้ำๆๆๆๆๆเราไม่เคย
อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่แบบตัดต่อแล้วดูสองคนนี้เขาเล่นฉากที่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกันเนี่ย
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันน่าขำดีอ่ะมันจิกเท้าจิกมือในขณะที่ตัดต่อนะ แล้วพอไปใส่เสียงทำนู้นทำนี้เราก็ยิ่งเห็นว่าเอ้ยมันแปลกไปจากทุกคู่ที่เราเคย
เดี๋ยวไปปิดทีวีก่อน
วันนั้นยัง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 ทวิตใน เอ็กซ์ เลยบอกว่าถ้าชอบคู่ที่อยู่ในขวัญฤทัยแล้วคู่นี้ก็ไม่แพ้กันเลยอ่ะ
นั่นไง
เออ
อย่างแบบเห็นบรรยากาศในกองทุกคน
โอ้ยขอบคุณคุณใบหม่อนรักพ่อแม่นะคะ ให้ กุหลาบมาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุยกันได้นะคะ ทานข้าวกลางวันหรือยังคะ ยินดีต้อนรับทุก user เลยนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ให้กุหลาบมาเยอะเลย คุณใบหม่อนรักพ่อแม่ เฮ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ทานข้าวมันไก่กับแม่นะคะ ซื้อจากโรงพยาบาล อู้ นี่ ให้ดูข้าวมันไก่ <laughs> ซื้อมาจากโรงพยาบาล ก็ซื้อพิเศษมา <laughs> พิเศษสี่สิบ ปกติสามสิบห้า พิเศษสี่สิบ นี่ นี่ อู้ ไก่แน่นๆเลย เนื้อไก่แน่นๆเลย โอ้ ซื้อมาสามกล่องกินเช้ากลางวันเย็นกับแม่คนละครึ่งกล่อง พ่อไม่อยู่แล้วนะคะ <laughs> อู้ ให้กุหลาบมาเยอะเลย ขอบคุณมากค่ะ คุณใบหม่อนรักพ่อแม่ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุยกันได้นะคะ อู้ ขอบคุณค่ะ